โอ้ยพี่น้องเอ้ยมืดตึบมาเลยเบิ่งนะครับขี้ฟ้า ฝนจะตกแล้วเบิ่งนะครับ มาแล้วมาแล้ว นะ โอ้ยเบิ่งนะครับ มืดตึบ
ตกไปตกฝั่งใดน้อฝนนี่เนาะพี่น้องเอ้ยมันสิมาตกฝั่งทางนี้บ่มืดตึบมาแล้ว ว่าสิออกไปหาอยู่หากิน ไปครับหาอยู่หากินนำกันทางพุ่นละ
ฝนจะตกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ตกก็ตกวะ
สวัสดีครับพบพ่อครับนายฮ้อยเคนคือเก่าครับพี่น้อง เพื่อนสมาชิกชาว ยูทูบทุกผู้ทุกคนนายฮ้อย ขับรถมาต่อนกตูมครับ ฝนตก กำลังตกเลยครับผม เลาะเบิ้งซื้อดอกครับมันสิเป็นจังไดบ่จะได้เห็นบ่บ่ เลาะมาแต่ไกลเลยล่ะ ไปนายฮ้อยสิให้เบิ้งครับบรรยากาศรอบๆ น้ำ บางหม่องก็บ่มี ฟังนั่งผีไปตักคืออยู่แล้วครับฟังนั่งนี่ นกเป็ดครับมึงได้เห็นบ่พี่น้องมันบินไปแล้วมึงได้ <laughs> โดดดงดังดงดังอยู่ครับผม อยู่ฝั่งทั้งไฮนาฝั่งพุ่นก็มีครับผม นั่นครับอยู่อยู่ไฮนาตรงนั้นนะครับผม หลายโตอยู่ครับ อู้นอยู่กลางทุ่งนาฝั่งพุ่นก็มี เบิ่งกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกโตครับสุดซูมซ้ำนี่แหละครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย พูดแล้วครับนกเป็ด นี่ครับอยู่หม่องปลายมือผมเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยอยู่หม่องไหน โอ้ย เอา จนแซวเลยครับนกเป็ดกำลังลงนานบินไปเลยครับนกตูมก็มี นกปุ่นปุ่นครับนกตูม ฟังปุ่นครับ มึงนกเป็ดมันลอยเล่นครับผม มันลอยเล่นนี่มันหอบยานหดคน บ่ได้เอาขากล่องมานั่งผมเอามือจับเอาครับผม โอ้อยู่ฟังผุนครับนกตูม หนึ่งสองสาม สี่โตครับมันคือโบตีกันโบกูเทือกูเทือนกตูมมันเห็นกันมันตีกันเลยเลยครับผม นกเป็ดมันลอยเหรียญอยู่ครับเพื่อนบ่ ลอยเหรียญแซวอยู่ <laughs> มันก็มันลงครับช่วงเนี่ย ช่วงนี้ก็สี่โมงเกือบห้าโมงเลยครับผม นายฮ้อยเคน ขับรถออกมาเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนา เนี่ยครับ มื้อนี้มาธุระ โอ้เอา ไว้พบพ้อกันไหมครับ ผมเห็นนกเป็ดครับผม จับอยู่คันแทนา จับอยู่คันแทนาครับผม แต่ว่าผมพยายามที่ส่องหามัน เนี่ยครับ ผมอยากให้พี่ให้น้องได้เห็น มันก็บ่เห็นนกเป็ด สุดซูมเท่านี้แหละครับผมเอ้ยบ่เห็นเลยล่ะบัดนี้ พี่น้องบ่เห็นหรอกแต่ว่าผมเห็นโตมันอยู่ เอาซ้ำนี้ก่อนครับผม มาเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะซูมเขาเต็มที่เลยครับ โอ้อยู่ไฮหน้าไฮพุ่นนะ นั่น ข้ามมาแล้วครับดำดำยางมาแล้วผู้มุมผู้มุมยางมาแล้ว นั่นนะครับ เขามาแล้วเขามาแล้ว ต่อนกตูมครับเอ้ย
นกมันจับอยู่ปลายไม้พู้นครับ สี่ตัว เลาะมาเบิ่งแถวทุ่งไร่ทุ่งนาฝั่งทางพี้ครับ
โอ้ย
มันอยู่ไกลครับ พอเห็นพอเงาๆนี่แหละครับผมอยู่ทางฝั่งทางพู้นพอดำๆอยู่ไร่นาอยู่กลางไร่นาผมมันไกลครับ มันไกลคักอีหลีพู้นครับโคมุบโคมุบโคมุบอยู่ดำๆอยู่ฝั่งทางพู้นน่ะ ผมพยายามว่าสิซูมเข้าให้เบิ่งตอนมันขึ้นมามันก็บ่ขึ้นมาจักเทื่อครับผม นั่นดำๆนั่นครับผม สงสัยเขามาต่อ เขามาต่อดู๋อะครับ มันเลยบ่ค่อยเข้ามา
เข้ามาเลยครับผม เข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้แล้ว พุ่นครับพี่น้อง
นกก็หลายอยู่เดะครับ แต่ว่ามันหั้ก คนมันผ่านทางดู๋ครับเอ้ยมันก็บ่
หัวอยู่กลางทุ่งนาพุ่นน่ะ
ค่อยได้เห็นมัน
โอ้ยเสียดายเดะ
มันตื่นคนนำ
จั่งใดเนาะ
นกเป็ดก็ลงอยู่
พู้นครับเห็นอยู่ไกลๆพู้นน่ะ หัวมัน บ่เข้ามาเลยครับผม
ผมก็ว่าสิให้มันเข้ามาใกล้ใกล้ก่อนล่ะครับจั่งสิ
เนี่ย หัวมัน
ซูม สุดซูมส่ำนี้ล่ะครับ คัน คันว่าซูมแล้วมันก็ซูมบ่ได้
พู้นแหน่ครับมันละบ่เข้ามามันยืนฟังเฉยอยู่ มาเถิด ที่ค่ำแล้ว มือที่ค่ำเลยเด้นะ มันไกลครับ ไกลก็ไกลอะแท้
แต่ผมจะให้พี่ให้น้องเบิ่งนกเป็ดครับผมเห็นนกเป็ดบินมาอยู่เทิงฟ้าพู้นน่ะ เป็นกลุ่มเลยครับผม จักมันสิไปลงหม้องใดครับนี่เบิ่งแหน่ โอ้ยสะออนหลาย พบพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ